พอดีมื้อนี้มาส่งของครับ มาส่งของอยู่ห้วยเผิ้ง บัวขาวครับ แล้วก็เขาวง บังเอิญมาพ้อร้านแซ่บนัวครับ ร้านลาบอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้ครับ ย่างเสือ ย่างเสือครับ อันนี้คือย่างเสือนะครับ ถ้าแฟนคลับหรือเพื่อนๆ ได้ผ่านมานะครับ มาร้านใส่กับพี่อยู่แซ่บนัว
มันแซ่บจริง
เส้นทาง
เขาวง
เขาวงห้วยเผิ้งครับ
เขาวงเนาะ นาคู
เออ เส้นทางเลย เขาวงนาคูครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างเลยบ้านหนองผือมานิดนึงครับ
ครับผม
นะครับ พอได้ว่างก็แวะมาครับ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อม เพื่อนๆ แฟนคลับพอได้ผ่านมาก็เชิญนะครับ